ณโอกาสนี้เป็นต้นไป เป็นโอกาสแห่งการได้ยินได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา พร้อมกันนี้ก็ให้พากัน นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก ชั่วระยะที่เรา นั่งสมาธิภาวนา ไม่ว่านั่งในเวลานี้หรือเรานั่งอยู่ที่ กุฏิวิหารที่ตนอยู่อาศัยก็ให้มีความตั้งใจนั่งอย่างนี้ ปล่อยวางอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้น อย่าให้กิเลสมารสังขารมาร มาพาเอาจิตใจวุ่นวายไปภายนอก มีความสงบกายสงบวาจา สงบจิต <coughs> การสงบจิตนี้เป็นการสำคัญ คือว่าถ้าใจไม่สงบใจเลื่อนลอยใจฟุ้งซ่าน ใจไปตามอารมณ์กิเลส จิตใจนี่ก็เลยเป็นใจหลงใจเมาใจไม่รู้สึก ยึดนั่นถือนี่ไปต่างๆนานา คือจิตไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในใจ อย่างว่าฤดูนี้เป็นฤดูหนาว เมื่อฤดูหนาวเข้ามาจิตนี้ก็มักจะมายึดมาถือมาหลงอยู่ในฤดูหนาว ความจริงฤดูหนาวมันมีประจำอยู่ทุกๆปี ต่างแต่ว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันไม่หนาว เพราะมันผ่านไปแล้ว แต่สิ่งใดที่มันประสบการณ์อยู่ในเวลาปัจจุบัน อย่างว่าเดี๋ยวนี้ ความหนาวมันยังมีอยู่ จิตนี้ก็มักจะมายึดว่าเราหนาว เย็นมือเย็นเท้าเย็นหัวเย็นอะไรต่อมิอะไร คือจิตมันยึด มันยึดถือว่าหน้าของกูตาของกูหัวของกู ถ้าไม่ได้สวมหมวกก็ เย็นหัว เย็นก็ช่างมันเป็นไรมันถึงตายก็แล้วไป เย็นเท้าเท้ามันก็ยังจะตายตายแล้วเขาจะเผาไฟอยู่มันไม่รู้ เย็นมือมือมันก็ยังจะตายตายแล้วเขาก็เผาไฟ ดังนั้นอย่าให้จิตใจมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่แค่อากาศ ความเย็นความหนาวความร้อน มันก็อารมณ์ในโลกอันนี้แหละ เมื่อสิ่งใดกระทบตากระเทือนตัวขึ้นมา อย่างว่าหนาวมันเป็นโผฏฐัพพะ สิ่งที่มาถูกต้องร่างกาย แล้วหนาวมันไม่ต้องการแต่ว่ามันต้องการอย่างอื่น ผิวกายนี้ เราต้องพิจารณาดูให้ดี หนาวร้อนเป็นธรรมของโลกจิตเราอย่าได้มาลุ่มหลงมัวเมาตามอาการเหล่านี้ ระงับดับหนาวให้หมดไประงับดับหนาวได้อย่างไร ระงับไม่ให้มันหนาวหรือ ไม่ให้อากาศมันหนาวหรือ ไม่ใช่ ระงับจับระงับดับจิตอวิชชา คือจิตไม่รู้ มายึดเอาตัวเอาตนเอาเนื้อหนังมังสังธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า เหล่านี้ว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เมื่อหนาวมาถึงเข้าจิตมันก็มายึดมาถือว่าเราหนาว ตัวเราอยู่ที่ไหนเราหนาวอยู่ที่ไหนหนาวมันเป็นตัวอย่างไร นี่คือจิตไม่ได้มากำหนดพิจารณารู้จิตรู้ใจของตัวเอง จิตใจนี่มันก็ยึดหนาวว่าหนาวเป็นของเราจะไม่ให้หนาวจะไม่ให้หนาวไปไว้ที่ไหน รูปร่างกายอันนี้เกิดมาในโลกนี้ทุกปีมันก็ต้องผ่านหนาวอย่างนี้ทุกปี เวลามันสัมผัสอยู่ในปัจจุบันจิตอันหลงแล้วมันก็หลงอีก ในโลกนี้จะให้พอดีนะมันมีที่ไหนพอดี ถ้าหากว่ามันพอดีทุกอย่างนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ตรัสว่ามันเป็นทุกข์ เพราะมันไม่พอดีนั่นแหละ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกฟ้าร้อง อะไรต่อมีอะไรมันเรื่องทุกข์ทั้งนั้นทุกขังอริยสัจจังทุกข์เป็นของจริง ให้กำหนดรู้ในใจของตัวเอง เพราะสิ่งเหล่านี้เราจะไปมอบความไว้วางใจให้ผู้อื่นกำหนดรู้นั้นไม่ได้ สุขที่เกิดขึ้นก็ตามทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ตามได้เสียอย่างไรที่มันเกิดมีขึ้น ในตัวตนสัตว์บุคคลเหล่านี้ คนอื่นผู้อื่นเขาก็กำหนดพิจารณาเขาจึงจะเข้าใจ ตัวเราของเราก็ต้องกำหนดพิจารณา อย่าไปให้ทุกขเวทนาเช่นนี้มาทับถมใจเรียกว่ายกจิตใจให้สูงขึ้น ไม่ให้มาหลงติดโยข้องโยแค่หนาว ถ้ามันติดหนาวมันก็ติดอย่างอื่นทั่วไปเต็มโลก ถ้ามันติดร้อนมันก็ติดสิ่งอื่นทั่วไปเต็มโลกเหมือนกัน ความหนาวมันเกิดขึ้นจากอากาศธาตุ ธาตุมันหนาวกระทบกันเข้า เกิดเป็นเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนา สุขเวทนาสุขสบายจิตมันชอบ ทุกข์จิตมันไม่ชอบ หนาวไม่ชอบ ถ้าว่า พอดีพอดีมันชอบ ใครเป็นผู้ชอบใครเป็นผู้ไม่ชอบ มีอะไรอยู่ภายในนี้ ต้องพินิจพิจารณาเพียรเพ่งดูให้ เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบจึงจะปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ คำว่าปล่อยวางไม่ใช่ว่าไม่ให้มันเจ็บปวดทุกขเวทนาไม่ให้มันมีหนาวมีร้อนหนาวร้อนเขามีอยู่ตามธรรมดาโลก พระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้ว่าอย่าให้จิตนี่ไปหลงไหลตามกระแสของโลก หนาวมาก็ไม่หลงไหลไป ร้อนมาก็ไม่หลงไหลไป สรรเสริญเยินยอยกย่องเทิดทูนว่าดีวิเศษก็อย่าหลงไหลไป ติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีเยียบเหยียบย่ำซึ่งกันและกันด้วยวาจาด้วยร่างกายจิตใจอะไรก็ตาม เจตยาได้ลุ่มหลงมัวเมามันเป็นโลกธรรม เมื่อรูปนามกายใจของบุคคลผู้ใดยังอยู่ในรูปนามอยู่ในโลกนี้ ความสรรเสริญมันก็มีความนินทามันก็มี สุขกายสบายใจ มันก็มีทุกกายทุกใจมันก็มี ทีนี้เมื่อมันสุขกายสุขใจเราก็หลงลืมเข้าใจว่าเป็นสุขแท้ความจริงมันเป็นอามิสสุขมันสุขไปนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนมาเป็นทุกข์ เมื่อมันเปลี่ยนเป็นทุกข์ละใจก็หลงแหละ เพราะไม่ต้องการ แล้วไม่ต้องการจะมาเกิดทำไม ไม่ต้องการจะมาแก่ทำไม ไม่ต้องการจะมาเจ็บทำไม ไม่ต้องการจะมาไม่ต้องการจะมาตายทำไม ถ้ามาเกิดในรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลอย่างนี้มันก็มีอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อมีอยู่อย่างนี้ทำอย่างไรก็พิจารณา ภาวนาเพียรเพ่งดูให้เห็นแจ้ง ให้ปล่อยวางให้เห็นแจ้ง เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบ ไม่ใช่จะไปหลบนั้นหลบนี่ไม่ให้มันเกิดมันมีขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่ของหลบ จะต้องรู้แจ้งด้วยว่า อะไรอะไรทั้งหมดนะมันไม่เที่ยงแท้แน่นอน จิตอย่าได้ไปยึดไปถือไปนะลุ่มหลงมัวเมา ไม่ให้จิตใจมาหลงยึดหลงถือว่าเป็นตัวกูของกู เป็นตัวข้าของข้าเป็นตัวเราของเรา เราเป็นนั้นเราเป็นนี้เป็นอะไร เป็นเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละจะเป็นอะไร เกิดขึ้นที่ไหนก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเกิดที่ไหนมันก็ดับที่นั่น มีรูปนามกายใจบังเกิดมีขึ้นในภพนี้ชาตินี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะอวิชชาตัณหาในใจนี่มันไม่ ภาวนาให้มันแจ้งให้มันบริสุทธิ์ผ่องใส มันก็มาเกิดอย่างนี้แหละ เมื่อมายึดมาถือเอาธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าก้อนอสุภกรรมฐานอันนี้ล่ะ มันก็เป็นไปตามธรรมดาของเขานั่นแหละ เมื่อความทุกข์มาถึงเข้าอย่างว่าทุกขเวทนามันเกิดขึ้นจากหนาว กระทบกันกับผิวกาย จิตผู้อยู่ภายในนี่ก็มันยึดอยู่นะ หน้าของกูตัวของกูเราอะไรต่อมีอะไรมันยึดมั่นถือมั่นอยู่ภายใน คันหนาวมามันก็ว่าเราหนาว ก็ธาตุดินเขาหนาวเราไม่ดู ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเขาหนาว จิตไปยึดไปถือทำไม เป็นตัวเราของเราที่ไหนบอกได้ว่าฟังหรือถ้าบอกได้ว่าฟังก็บอกสิ ตัวกูไม่ต้องแก่ตัวกูไม่ต้องเจ็บต้องไข้ตัวกูไม่ต้องตาย มันได้ที่ไหน ไม่ได้ เมื่อไม่ได้เรายังจะมายึดมั่นถือมั่นทำไม นี่แหละบทภาวนาก็คือว่าแก้จิตใจของตน ให้มันรู้เท่ารู้ทันรู้จักปล่อยวางรู้จักละถอนปล่อยวางออกไป จะมายึดถืออยู่อย่างนี้มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้แหละมันจะพ้นทุกข์ที่ไหน พ้นอย่างไรพ้นทุกข์นะ พ้นทุกข์ก็คือว่ารู้แจ้งตามความเป็นจริงไม่ไปทุกข์แทนใครใคร ดินเขาทุกข์ก็ช่างมันเถิดดินมันทุกข์น้ำมันทุกข์ไฟมันทุกข์ลมมันทุกข์ ธาตุสี่ขันธ์ห้า เขาทุกข์ โลภนามเขาเกิดแก่เจ็บตายเขาทุกข์ จิตอย่าได้มายึดมาถือ มันยึดถือมาแล้วมันยึดถือมาอย่างนี้ตั้งแต่อเนกชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว มาภพนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ก็ยังจะมายึดถืออยู่ทำไม ความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีใครจะไปแก้ให้กันได้ พระพุทธเจ้าสมัยพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่พระองค์ทรงตรัสว่า เราตถาคต ก็เป็นผู้ตรัสพระธรรมเทศนาชี้แจงแสดง ผิดถูกชั่วดีบุญบาปให้ สาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็สาวกทั้งหลายต้องเอาไปภาวนาทำความเพียรละกิเลส ไม่ใช่เราตถาคตไปละกิเลสราคะโทสะโมหะให้สาวกทั้งหลาย มันเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนาม จิตใครเป็นผู้หลงก็เอาจิตภาวนาเข้า ไม่ให้จิตนี้ลุ่มหลงมัวเมาวนเวียนอยู่ในภพในชาติ ในความลุ่มหลงเหล่านี้ ไม่มีใครจะไปแก้ไขให้ได้ถ้าหากว่าจิตใจนี้ไม่แก้ไขจิตใจของตัวเอง มัวมายึดหนาวยึดร้อนยึดนั่นถือนี่ ไม่ตั้งใจอยู่ในธรรมะปฏิบัติ ธรรมะปฏิบัตินั้น ไม่มีการไม่มีเวลา วันไหนคืนไหนเวลาใดก็ปฏิบัติได้อยู่ทุกเวลา ไม่ว่าหลับตาไม่ว่าลืมตา ไม่ว่านั่งสมาธินั่งแบบใดยืนแบบใดเดินแบบไหนก็ตาม นอนอยู่ท่านก็ให้พิจารณาภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่น ดูความจริงมันมีอยู่ตลอดกาล ไม่ใช่ว่าธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้ามันไม่มี มันมีอยู่ทุกขณะทุกเวลานั่นแหละอนิจจังคือความไม่เที่ยงมันมีอยู่ ทุกขังคือความเป็นทุกข์มันมีอยู่ อนัตตามันไม่ใช่ตัวตนของเรามันก็มีอยู่ปรากฏการอยู่อย่างนี้ แต่ว่าจิตเรานี่แหละมันไม่ตั้ง ไม่สงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่รวมจิตใจเข้ามาภายในปล่อยให้จิตใจเนี่ยมันพุ่งไปซ่านไปภายนอก ลุ่มหลงมัวเมาไปตามหนาวร้อนตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทีนี้มันก็มืดล่ะ มืดแปดด้านมืดสิบด้านมืดทั้งโลก มืดทั้งมนุษย์โลกมืดทั้งเทวโลกพรหมโลก เมื่อขาดภาวนาพิจารณาในใจของตน ขาดสติสัมปชัญญะมันก็มืดนะ คำว่ามืดก็คือมันหลงไหล โลภมาก็หลงไหลในโลกผ่านสายตา เสียงกระทบหูก็หลงไหลในเสียง จมูกดมกลิ่นเหม็นหอมก็หลงไหลในกลิ่น ลิ้นลิ้มรสผ่าอาหารผ่านลิ้นก็หลงไหลในรสอาหารการกิน ใครหลงก็จิตดวงนี้นี่แหละจิตไม่ภาวนามันหลง มันหลงไหลอยู่อย่างนี้มัวเมาอยู่อย่างนี้ไปแก้ที่ไหนก็แก้จิตนี่สอนจิตภาวนาในจิตเตือนจิตดวงนี้ให้ตื่นขึ้นลุกขึ้น ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา อย่าได้มีความท้อถอย เดี๋ยวว่าตื่นตัวอยู่เสมอระวังตัวอยู่ทุกเวลา เผลอเมื่อใดเวลาใดกิเลสราคะโทสะโมหะมันก็เหยียบย่ำย่ำยีจิตใจของผู้นั้นให้เหลวแหลกไปหมด จนไม่มีท่าสู้ไม่ลุกขึ้นมาสู้ในหัวใจ ปล่อยให้อำนาจฝ่ายต่ำมันทับมันถมมัน วุ่นวายไปหมด อะไรทั้งหมดมันก็แก้กระแสอันเดียวกันทางนั้นเมื่อแก้จิตไม่ให้หลงไปตามความหนาว ได้ มันก็แก้ร้อนได้ แก้อะไรอะไรได้หมดนั่นแหละ ถ้าหากว่าจิตมันมายึดว่าตัวเราหนาวเราเป็นหนาวหนาวเป็นเรา มันก็แก้ไม่ได้มันก็ยึดอยู่ถืออยู่ แล้วอารมณ์เรื่องราวอื่นๆมันก็เหมือนเหมือนกันหมดมันกระแสที่มันหลงน่ะ ไม่ภาวนาไม่ตั้งใจให้มั่นคงไม่สงบแน่วแน่เป็นดวงเดียว จิตใจไม่มีพละกำลัง จิตใจมันอ่อนแอท้อแท้ จิตใจมันกลัวตายอยู่มันยอมไม่ ไม่ภาวนาดูให้มันแจ้ง นิวรณ์ธรรมต่างๆมันก็ทับถมล่ะ กามฉันพยาบาทถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนมันก็ทับถมเข้า เมื่อมันทับถมเต็มที่แล้วก็ไม่รู้ไม่ชี้ล่ะ นั่งภาวนามันก็เป็นนั่งหลับเสีย ไม่ใช่ภาวนา มันพาวน พาวนพาให้หลง เมื่อกระทบ เหตุการณ์ต่างๆรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ กระทบเข้ามา เอาล่ะจิตน่ะมันปั่นป่วนเสียแล้วมันเป็นทุกข์เสียแล้ววุ่นวายเสียแล้วนี่ คือความไม่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ต้องตื่นตัวลุกขึ้นปฏิบัติบูชาภาวนาในใจของตนให้ได้ ไม่ได้อย่าไปยอม อย่าไปยอมตายอยู่ใต้อำนาจกิเลสราคะตัณหา ไปยอมตายอยู่ ใต้อำนาจกิเลสโทสะ อย่าได้ไปยอมตายตายอยู่ในอำนาจกิเลสโมหะ อวิชชาความไม่รู้นั้น จงแยกจิตใจนี้ให้มาตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติ เอาจิตสอนจิตเอาใจสอนใจ เหมือนช่างตีเหล็กเขาเอาเหล็กตีเหล็กผลที่สุดกลายเป็นมีดพร้าจอบเสียมเครื่องใช้ไม้สอยได้ ฉันใดผู้ปฏิบัติภาวนาทำความเพียรละกิเลส ก็เอาจิตนี่แหละสอนจิตของตัวเอง เอาจิตเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาอันชอบ ไม่ใช่เพียงแต่จะมาลุ่มหลงมัวเมาติดข้องพัวพันแล้วก็พัวพันไปอีก ไม่มีทางแก้เมื่อไม่มีทางแก้ทางหลุดพ้นมันก็ไม่มี เลยเป็นเครื่องผูกมัดลัดลึงพันธนาการ ติดอยู่ข้องอยู่ อะไรอะไรกะตัวกูของกูตัวข้าของข้าของเราทั้งหมด ของเราที่ไหน สมบัติในโลกนี้ท่านว่าเป็นสมบัติของแผ่นดิน ผลที่สุดมันก็ถมแผ่นดินน่ะมันจะไปไหน ตัวคนเราตายก็ฝังดินเผาบนแผ่นดินจมเป็นดินไปมันจะไปไหนมันก็แค่นั้น สมบัติพระสถานที่มนุษย์มายึดมาถือว่าเป็นสมบัติของตัว ผลที่สุดมันก็สมบัติแผ่นดินมันจะไปไหน รูปนามแตกแล้วก็ไปสู่ดิน วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองของมนุษย์ มันจะไปยึดถือให้มันอยู่ได้อะมันจมแผ่นดินนั่นแหละ ทำไมไม่ดูนั่งแผ่นดินอยู่ทำไมไม่ดูแผ่นดิน นอนอยู่บนแผ่นดินทำไมไม่ดูแผ่นดิน เดินอยู่ในแผ่นดินนี่ทำไมไม่ดูไม่พิจารณาจิตใจของตัวเอง ปล่อยให้มันลุ่มหลงมัวเมาอยู่ทำไม จิตอย่าได้ ขาดสติมีสติอยู่ทุกเวลา เมื่อมีสติอยู่ทุกเวลาสมาธิมันก็ตั้งลงไปให้ได้ทุกเวลา ปัญญามันก็เกิด ขึ้นทุกเวลาเมื่อปัญญาเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ญาณคือความรู้แจ้งรู้จริง รู้ทั่วก็ย่อมเกิดมีขึ้นได้ ในใจของผู้ปฏิบัตินี่เอง ไม่ต้องไปหาที่ไหนมันมีอยู่ในกายวาจาจิตอยู่ในหัวใจนั่นแหละ จิตมีที่ใดใจมีที่ใดมันก็อยู่ที่นั่น ดังนั้นในปากันตั้งอกตั้งใจขึ้นมา ไม่มีใครจะไปช่วยได้ ตัวเองช่วยตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน บุคคลอื่นจะไม่เป็นที่พึ่งนั้นไม่ได้ ในนั้นการปฏิบัติบูชาภาวนาทำความเพียรละกิเลส เป็นเรื่องของทุกคนทุกดวงใจ จะต้องประกอบกระทำ สิ่งใดไม่รู้ศึกษาให้เข้าใจให้รู้ สิ่งใดรู้แล้วก็ให้ รู้แจ้งแทงตลอดไป